สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่ก็มาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 9 เดือน 11 พ.ศ. 2567 นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับ มาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9นะครับก็คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก็มาตามดูลาวทีวีนะครับผลออก 12722 นะครับ 12722 ชุดวินนะครับผมให้ที่ 42783 นะครับ 42783 แล้วก็เข้า 2 กับ 7 นะครับ ชุดวิน เข้าที่ 2 กับ 7 ใครนำไปวินก็ได้ 27 นะครับ ส่วนตัวเน้นเลขเด่นนะครับเลขเด่นผมให้ที่ 2 เน้นให้ที่2แล้วใครนำ2ไปวิ่งไปลูดนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ ก็ถือว่าเข้ามาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะนะครับ มา 2 ตำแหน่งนะครับ 2 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งเลย <laughs> ตามตำแหน่งนะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะผมก็เน้นในที่เลข 2 นะครับ ขีดสีแดงไว้ข้างล่างนะ ขีดเส้นไว้นะครับ มี 2 7 2 8 2 3 เห็นไหมครับ ตัวที่ผมติ๊ก 2 3 มันจะขึ้นลง 1 แต้มนะครับ ตัวที่ผมติ๊กไว้ ก็เป็นแบบนี้มา 2 วันแล้วเนาะ ตัวที่ติ๊กนะครับ 2-3 วันแล้ว ครับก็ถือว่าเข้าที่ 27 นะครับ ตัวที่ผมไม่ได้ติ๊กไว้นะครับ แต่เป็นตัวเน้น 3 ชุดนะครับ เข้าที่ 27 ก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับ ก็วันนี้ถ้าว่าใครนำไปวิ่งไปลูดด้วย แล้วก็เล่นตัวเจาะด้วยนะครับ ก็ 3 เด้งเลยเนาะนะครับสำหรับลาวทีวีนะครับ ส่วน HD นะครับ เราดูลาว HD ผลออก 28875 นะครับ 28875 2 กับ 7 ไม่เข้าเนาะ มันไปเข้า HA เข้าทีวีก่อนนะครับของผมไม่มีเลข 8นะมีแต่เลข 9 นะครับ 2 ก็เข้าตัวที่ไม่ได้เน้นก็ไปเลขวิ่งครับ ก็เข้าที่ 2 กับ 7 นะครับ มาคนละทางนะครับ 288 ตัวนี้ออก 75 นะครับ ก็ถือว่าแนวทางเข้าเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับสำหรับลาว HD นะครับ วิ่งที่เลข 2 ในตำแหน่งนี้นะครับ กลับไปกันต่อที่ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ก็ตัวเน้นไม่เข้านะครับ ตัวเน้นหลด ส่วนตัวประกบเข้าเต็มๆเลยเลข5นะครับ แต่เลขเด่นผมมันหลุดเป็นเลข9ออก95ผมเน้นให้ที่35นะครับ ออก95ส่วนตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็คือเลข7นะครับ ใครนำ7ไปวิ่งไปรูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับสำหรับลาวสตาร์ ชุดวินก็ มา7กับ5แต่ว่าไปคนละทางกัน นะครับ ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ ครับก็ลาวสตาร์ก็เข้าวิ่งรูดนะครับเลขที่เลข7นะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางก็ถือว่าเข้านะครับผ่านทุกแนวทางเนาะ มีแต่ ลาว HD นะครับเข้าเลขวิ่งอย่างเดียวไม่เข้ารูดนะครับ ครับใครที่ได้นะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิก FC และท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ครับก็มาตามกันต่อในวันที่10วันที่10นะครับ วันที่10เดือน11นะครับ2567ก็เหมือนเดิมนะครับ3แนวทางเนาะ นะครับลาวทีวี กลับมาดูลาวทีวีกันก่อนเนาะลาวทีวีก็วันนี้ชุดวิน วันนี้ของลาวทีวีนะครับ ได้68459นะครับ68459สำหรับชุดวิน ส่วนเลขเด่น ก็ตัวข้างหน้าเลยนะครับ6กับ8 6กับ8นะครับสำหรับลาวทีวี วันนี้ผมเน้นในที่เลข8นะครับเน้นที่เลข8ใครชอบเลข6ก็จับที่เลข6นะครับ ก็มาดูตัวเจาะ นะครับตัวเจาะก็ ตัวประกบอยู่ข้างหลังนะครับ459นะครับ ก็จะเป็น64 65 แล้วก็ 69 ส่วน เลข8ก็จะเป็น 84 85 แล้วก็ 89ครับบางทีตัวที่ผมเน้นนะครับมันอาจจะไม่มาก็ได้นะครับอาจจะมาตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับซึ่งผมก็คัดมาแล้วนะครับเลขนะครับ2ตัวนะครับเลขเด่นนะครับมันมีโอกาสมาเท่าๆกัน แต่ตัวที่ผมเน้นนะครับคือยกระดับให้การลงทุนมันสูงนิดนึงนะครับเพื่อท่านอาจจะได้เยอะนะครับ หรือท่านรักเท่าๆกันก็ จัดเท่ากันหมดนะครับจะได้ไม่ต้องขาดทุนนะครับ รักตัวนู้นมากรักตัวนี้มากน้อยมันจะขาดทุนนะครับ เน้นที่เลข8 84 85 89ครับ84 85 89นะครับซึ่งผมไม่ได้จับตัวประกบนะครับท่านก็สามารถจับเองได้เนาะถ้าจับได้ก็ประมาณ9ชุด ไม่รวมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับถ้ารวมด้วยก็เป็น10ชุดนะครับ ตัวที่ผมไม่ได้จับนะครับตัวประกบก็คือ4 5 9นะครับท่านก็สามารถจับ4 5 4 9และ59เพิ่มเติมไปได้นะครับเป็น9ชุดนะครับ เรามาดู3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ชุดเดียวเลยนะครับ ถ้าท่านต้องการวินก็เอาไปวินในนี้ได้เนาะนะครับ ซึ่งลาวทีวีตามหลักแล้วนะครับ มัน ชุดวินมันได้6ตัวนะครับผมตัดออกตัวหนึ่งนะ ตัวที่ผมตัดก็คือเลข1นะครับ ท่านจะเพิ่มเติมเข้าไปเป็น6ตัวก็ได้นะครับนี่คือเลข1ที่ผมตัดออก ฉะนั้นผมจะจับ3ตัวนะครับ3ตัวซึ่งมีติดเลข1อยู่ชุดนะ ก็จะเป็น189ชุดเดียวนะครับ3ตัว แต่ท่านจะจับเพิ่มเติมก็จับในชุดวินนะครับ3ตัวนะครับ กลับไปกันต่อที่ ลาว HD นะครับ ลาว HD ชุดวินนะครับชุดวินวันนี้ได้52174 52174ส่วนเลขเด่น เด่นก็คือตัวข้างหน้านะครับ5กับ2ตัวที่ผมเน้นวันนี้ผมเน้นในที่เลข2นะครับเน้นในที่เลข2ก็มาดูกันนะครับจับที่เลข5ก่อนนะครับก็จะเป็น51 51 57แล้วก็54ส่วนเลข2ก็21นะครับ27แล้วก็24ชุดที่ผมเน้นคือเลข2นะครับชุดที่ผมเน้นคือเลข2ก็จะเป็น21 27แล้วก็24นะครับ21 27 24ผมลืมติ๊กให้เนาะนะครับลืมติ๊กให้สำหรับทีวีนะครับ ผมชอบติด9วันนี้นะครับเลขติด9ก็ระวังเลข6นะครับ ก็8 6 6ดูตัวนี้แหละนะครับ ชอบมากที่สุดคือ89นะครับ ติดเลข9นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับให้ติดเลข7ไว้นะครับเลข7ก็มี2ชุดนี้นะครับ มันจะออก27อีกหรือเปล่า นะครับ27ของเมื่อวานทีวีออกมา27นะครับ ต้นคลิปผมให้ดูแล้วนะครับออก27นี่มันจะมา27หรือเปล่าก็น่าเล่นนะครับ57ก็ได้นะครับ27ก็ได้นะครับ2ชุด ที่เน้นๆติดเลข7เรามาดู3ตัวนะครับ3ตัวผมก็จับให้แค่ชุดเดียวนะครับจับที่427สำหรับลาว HD นะครับ ก็ไปต่อที่ ลาวสตาร์ลาวสตาร์ชุดวินได้6ตัวนะครับลาวสตาร์07 4195 นะครับติดเลขตัวเก่ามาก็คือเลข 9 กับเลข 5 นะครับ แต่วันนี้ตัวที่ผมจะให้เป็นเลขติดก็คือเลข 5 นะครับ ท่านจะจับตัวใส่ตัวไหนก็ได้จับใส่ 5 ก็ได้นะครับ แต่ 5 ก็ระวังมันไปหลักร้อยนะครับระวังไปหลักร้อย ถ้าไปหลักร้อยมันก็ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอา 5 จับ 3 ตัวนะครับ เรามาดูเลขเด่น คือตัวหน้านะครับ 0 กับ 7 วันนี้ผมเน้นในที่เลข 0 นะครับ ก็จับเลยนะครับ 04 จับที่ 04 01 09 นะครับ ส่วน เลข 7 จะเป็น 74 71 ผมไม่จับนะ79 มันออกแล้วมันจะออกซ้ำหรือเปล่านะครับผมจับ 41 นะครับ 41 ซึ่งตัวประกบ ก็จับให้ 6 ชุดนะครับเน้นที่เลข 0 ก็มี 04 01 09 นะครับ04 01 09 นะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมจับให้ 2 ชุดนะสำหรับลาวสตาร์นะครับ ก็จะจับให้ที่ 541 กับ 541 แล้วก็ 041 กับ 2 ชุด วันนี้ เลขติด เลขติดมันได้5ตอนนี้นะครับผมจับไปหลักร้อยนะครับ541นะครับกับ041เนาะ นี่คือชอบส่วนตัวนะครับท่านจะจับ 04 01 09 ก็ได้นะครับแต่ผมชอบติดเลข1ติดเลข1ก็มีอยู่3ชุด นะครับรวมกับตัวนี้ก็ เป็น5ชุด ครับ ก็74 47เหลือตัวเดียวที่ไม่ได้จับเนาะ นะครับ ก็มี41ที่น่าเล่นที่สุดนะครับติดเลข1นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ สำหรับแนวทาง ลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับท้ายนี้นะครับผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ 10 เดือน 11 นะครับพ.ศ. 2567 นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ